ขึ้นไปนี่ ถึงยาดอยไหม ถึงครึ่งทางยาดอย
ดีไปไหนนี่ก็โหระดับแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราร่วม
น้ำร้อนเลยไหมลงดินเลยนะไม่เทลงดินนะลงแรงกลางเนี่ยน้ำร้อนต้องผสมน้ำเย็นกัน ไม่กล้าน้ำร้อนจุดหมดเลยเอาช่วยกันไหมช่วยกัน
ไปเลยไปเลยไปช่วยกัน
ช่วยกัน
ไปเลยเอาใกล้แล้ว
เหนื่อยทุกคนนะ
คนละคนคนละ ไอ้ใช้มือ
ตัวแทนคนแรกก็จะได้มา
อย่ามืออย่าสั่นดิ
มือจะสั่น
อีกงานนี้ ขอยูทูบนะ ใช้มือสั่น
ที่ไหนที่ไหน ปกติ
ลืมไปที่ไม่หาหรอก ปกตินะครับ ลืมแตะลืมแล้ว
มีเรื่องเล่าเยอะถ้าเราไม่หมดอ่ะนั่งฟัง3 วันเพราะเราอยู่ได้40 ปีเรื่องเล่าเยอะ ไอ้เรื่องที่ไอ้ที่แบบคนไม่รู้ไม่เห็นไอ้ที่ว่าอยากจะรู้จะเห็น เรื่อง ที่อดีตของแต่ละที่มันมีที่มาที่ไปของ โอกาสาพันเตข้าแต่พระปัญจรัตนาแก้วผ่านแผ้วอาภาการอันตลงอัญญาคุณตาญาณวิเศษอันเป็นที่พึ่งแก่เทเวและสัพพสัตตามุนีนราสตาสมณสัทธาผู้ข้าทั้งหลาย ทั้งภายในและภายนอกก็ได้พากันสนุกของควายตกแต่ความน้อมยังมายังกิลานาปัจจัยทุกนาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ปั่นไว้เป็นห้าโกฏาส่วนปัทมาเมื่อภาคเบื้องต้นโหติผู้ข้าขอถวายยังพระมุนีตนสักจัดกับทางพระบาทพระสลีธาตุเจดีย์และวัดจอมสวรรณที่นี้กับทางไม้สลีมหาโพธิ์มีหลังวิโกฏมากนานาส่วนสุติรบากาตนสองงามมุสาขอถวายบูชายังปนวโลกุตระธรรมเจ้าเก้าประกาศสิทธิ์กับทางพระปริยติธรรม อันนุลาเลแล้วเป็นปฏิแก้วสมมาคาถาสวดปฏิวันทวนสามงามโอเจ้าขอถวายบูชายังพระเรียสังฆเจ้ามานิพพาอัญญา โกณฑัญญาเถระเจ้าเป็นข้าเป็นประธานตลอดถึงพระสังฆปฏิบัติการด้วยตนองส่วนในทุนวันปฏิบัติที่พระเจ้าขอถวายบูชายังพระสมถกรรมฐานและพระวิปัสสนากรรมฐาน ร่วมบ้านในเสตันเป็นเหตุผู้บรรณสัตนาทุกสุขแก้วเดียวความสุขปัจจุบัน ขอได้ปูชายังพระครูบาอาจารย์เจ้าได้สั่งสอนยังงานกรรมฐานอันนี้พระมหากัสสปะเถระเจ้าองค์พระตลอดจนถึงครูบาอาจารย์เจ้าของวันนี้พระเจ้าเจ้ายังได้ตั้งใจตั้งใจจะได้บำเพ็ญ บุญและกุศลในการนาทอดกฐินนาวัดพระธาตุจอมสวรรค์ที่นี้จึงได้เมตตายังการนาเพื่อขอสุมา และปูชายังพระธาตุขอความเจ้าภาพประกาศได้เพื่อทอดจบ เป็นในวรธรรมอันจะห้ามเทศกาลจำปาละในละตอนแก่กำลังตอนและมูลสัตตาปุกาตั้งหลายจุตนจุองค์จุผู้จุคนจุแก่น้อยใหญ่ยิ่งนักจักยังมีตั้งใจดีพุทธปูชามหาเตชะธรรมปูชามหาปัญญาสังฆปูชามหาโภคามโหโลกนาถาภิปูชยามานิพานาปัจจโยตุโนนิจจัง ต่อไป จุดเทียนธูป เจ้าภาพ
เดี๋ยวด้วยกันเดี๋ยวด้วยกัน
ไม่ต้องรีบนะวันนี้ยังไงก็ค่ำอยู่แล้ว พวกโยมมาไปเดี๋ยวก็เข้าไปที่ว่างหลวงพ่อรัตตามาสวดนะแล้วก็2 ทุ่มต้องบอกวัดก็จะได้นอนกันหาเด็กเพราะว่าพยาบาลเรื่องขาดไม่ได้คือเรื่องของ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วนี้ กี่วันก็เสร็จก็จะออกไปต่อ ให้ครบ เดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิ